นี่เสื้อลังเก่า นี่จะเป็นห้องเก็บ ที่ช่วยจัดงานนะครับ นี่โรงเรียนในห้องอะไรเนาะ อันนี้ห้องอะไรเนาะ
ห้องน้ำด้วย
เอาตัวนั้นบ่อันนั้นห้องน้ำบ่
ห้อง อาจารย์ครับอันนั้นห้องยังครับ
พระอาจารย์อันนั้นห้องยังครับ นี่ห้องนี้ครับ
นี่นะ
ครับ
ห้องนี้นะ
ครับ
ห้องกรรมฐาน นี่นะ
ครับ
ห้องกรรมฐาน
อ๋อ นี่ก็งานของพ่อขาว แม่พันธุ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกองฟอนตรงนี้ครับสองท่านนะครับตรงกองฟอน ตรงกองฟอนตั้งแต่นี้ นี่ก็เป็นของลูกชายสุเทพบวรรัมย์เมื่อก่อนนี้ก็เป็นของนางบัวพันธุ์ บวรรัมย์ขาวบวรรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมสถานที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เป็นศาลานะครับ นะครับ เป็นศาลา พระอาจารย์ ท่านก็ ช่วยเต็มที่นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ ตอนนี้ก็มีแต่ที่วัดอย่างเดียว ก็ที่ขอขอบคุณที่ท่านที่บริจาคร่วมทำบุญกับสุเทพบวรรัมย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีผมบ้างบัญชีของน้องชายนะครับ ของกสท ธกสนะครับธกสนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเรื่องเบิกนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงหน่อยเพราะว่า คนเราไม่มีตังค์นะครับ เป็นวัดป่านะครับ นี่ครับมีแม่ชีด้วย มีรถนี่ครับ ก็สังเกตดูครับเนี่ย ขนาด ตรงเมรุช่อฟ้าเนี่ยตรง มันไม่มีนะครับพังแล้ว ครับผมขอขอบคุณนะครับ แล้วขอจบคลิปนี้แค่นี้กันนะครับผม สวัสดีครับ